นั่งเรือออกสู่ท้องทะเล นักท่องเที่ยวต่างหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อเตรียมถ่ายภาพฝูงนกนางนวลที่บินว่อนสวยงาม ปีนี้กองการท่องเที่ยวเผิงหูได้จัดแคมเปญชมนกนางนวลบนเกาะเผิงหูช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน โดยพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมเกาะเล็กๆที่ไม่ค่อยมีผู้คน เช่น เกาะเถี่ยเจิน เกาะฮัว เกาะตงอวี่ผิง เกาะแมวเป็นต้น ซึ่งจะได้พบนกนางนวลหายากกว่า หก สายพันธุ์หงจื้อกวางรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่ชมวิวแห่งชาติเผิงหูกล่าวว่าเส้นทางการท่องเที่ยวในครั้งนี้เป็นเส้นทางที่ไม่มีอยู่ในแพ็กเกจทัวร์ที่ขายทั่วไปซึ่งทุกคนจะได้พบเห็นนกนางนวลหลากหลายสายพันธุ์
所以我们这次的行程是目前坊间所没有的，我们让大家认识更多澎湖的这个赏鸥跟这个跳岛跟地质的一个资源。
และชื่นชมกับทรัพยากรทางธรณีวิทยาที่สวยงามของเผิงหู บล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นกล่าวว่าที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยพบเห็นนกนางนวล เธอจึงมีความสุขมากที่จะได้เจอพวกมัน ส่วนบล็อกเกอร์ชาวอังกฤษก็เล่าว่าเกาะแห่งนี้ขึ้น
Islands are famous for tern watching. There have some there are some special terns here that you can't see anywhere else in the world.
ชื่อเพราะสามารถชม นกนางนวล หลากหลายสาย พันธุ์ที่คุณไม่สามารถพบ เจอได้จากที่อื่น
For example, the
เช่นนกนางนวลแกรบหงอน
Chinese crested tern.
ใหญ่
There's only a few left in the world.
ที่เหลือ เพียงไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้
I'm, I'm very excited to uh,
เขาจึงรู้สึกตื่น เต้นมาก
get some of those pictures that I can share with the world.
ที่จะได้ถ่ายภาพ ของพวกมันและแชร์กับเพื่อนๆทั่วโลก ทัศนียภาพของท้องทะเลและธรรมชาติทำให้ผู้คนเบิกบานใจและสัมผัสถึงความสวยงามของไต้หวันมากยิ่งขึ้น เจนรีตันตารา ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน